สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้จะมารีวิวสีป่า2ตัวให้ชม แต่กุกจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ ตัวซ้ายมือ 2-3 กุก ก็ไม่เชิงว่าเป็นแกม3นะคะ เพราะว่าบางวันเขาอยากจะขัน2ก็มี2บางวันก็3เต็ม ดังนั้นก็คือเรียกว่าเขาเป็นนก 2-3 กุกก็แล้วกันนะคะ ส่วนตัวขวามือ 1 กุก เสียงก็จะแนวแกนป่า คมคมใสๆ เหมาะกับบางท่านที่อยากได้ไปเป็นนกต่อ กุกไม่สูง ก็คือได้แค่1กุก ต้นคลิปหนิงให้ชม เขาคูทั้ง2ตัวเลยนะคะ แต่บางครั้งการคูก็ไม่ได้การันตีว่าเขาคือตัวผู้ เพราะว่าตัวเมียก็คูได้ คูเหมือนกันค่ะ ตัวเมียบางตัวคูเก่งด้วยซ้ำ แต่เผอิญว่าหนิงกำลังจะทำคลิปหนิงก็เลย ตั้งกรงไว้ติดกัน เขาก็ คูใส่กัน ดังนั้นก็มาช่วยหนิงดูว่า ตัวไหนแนวโน้มจะเป็นเพศไหน ตัวแรกตัวซ้ายมือที่หนิงให้ชมเมื่อกี้ หนิงมองว่าเขาเหมือนตัวผู้เดี๋ยวหนิงหาช่องก่อนนะคะ ตัวใหญ่ นิ้วใหญ่แข้งใหญ่ สะพายตาตรงและก็ยาวตัวใหญ่กำยำเลยค่ะตัวนี้ แต่ขึ้นกรงแขวนก็ค่อนข้างดิ้นเมื่อก่อนหางยาวอยู่นะคะแต่ตอนนี้เริ่มดิ้นมากก็เลย เริ่มเยิน หางใหม่ก็กำลังงอกค่ะ จะเรียกเขายังไงดี2แกม3เหรอคะ ก็ไม่เชิงนะคะ เรียกเขาว่านก2 ถึง 3กุกก็แล้วกันค่ะ อยู่ที่อารมณ์ว่าวันนี้อยากจะขันที่2หรือวันไหนอยากจะไปที่3เขาก็จะจัดตามนั้นเลยค่ะ เสียงกลางไปใหญ่ คือเสียงทุ้มใหญ่เลยนะตัวนี้ ท่านไหนที่ชอบนกกุกไม่สูง2 ถึง 3กุก ตัวนี้เหมาะเลยค่ะ อายุนกก็ปีกว่าแล้วนะคะ ริกปีก สงสัยอยากจะเข้าคู่ หรือว่าตัวขวามือมีแนวโน้มเป็นตัวเมียทีนี้พอเขารู้เพศแล้วเขาก็จะ ริกปีกเรียกรัง บางครั้งการดูพฤติกรรมของนกก็สังเกตจะแบบนี้แหละค่ะ ด้วยการเทียบนกจดนก ว่าพฤติกรรมของตัวไหนแนวโน้มจะเป็นในลักษณะของเพศไหน ตัวนี้หนิงมองว่า เขาเป็นเพศผู้ เดี๋ยวหนิงจะให้ชมเสียงขันโยนของเขา เรียกแล้วค่ะ สงสัยเขาจะบอกเราแล้วล่ะว่าตัวขวามือเป็นตัวเมียนะ หรือว่าตัวเขาเองหรือเขาจะบอกว่าตัวเขาเองฉันเป็นตัวเมีย แต่หนิงมองว่าเขาเป็นตัวผู้ค่ะ เสียงค่อนใหญ่ สำหรับเสียงขัน เสียงเรียกยังทุ้มเลยค่ะ มาชมตัวขวามือตัวนี้ขันโยนที่1กุก จะเป็นเพศเมียไหม แต่ลักษณะ หัวก็ไม่ได้กลม คอก็ไม่ได้กิ่วนะ แต่ก็มีคูนกเหมือนกันค่ะแต่ว่า ไม่จัดเหมือนตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวหนิงหามุมสวยๆ ก็ต้อง ให้เลนกล้องผ่านตะข่ายเข้าไป เพราะว่ากรงแขวนหนิงใส่ตะข่าย เป็นไงคะ เหมือนตัวเมียไหม แต่ก็เรียกดีค่ะ ตัวนี้หนิงก็มีคลิปเสียงให้ฟัง ขันโยนที่1กุก เหมาะกับท่านที่ ชอบนกกุกต่ำๆ มีหลายท่านที่ทักไลน์หนิงมาอยากได้นกลูกนกด่าง ช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้หนิงมีลูกนกอายุ1เดือนกว่าๆก็จะเป็นป่าแป้งที่หน้านิดนึง แล้วก็สีป่า พ่อแม่ก็จะ 4-6 กุก แล้วก็มีสีขาวมีแต้มที่หลังอายุเดือนอายุ40วันก็คือเดือนนิดๆ ตัวนี้พ่อแม่ 3-4 กุก มีสีขาวอยู่1ตัว แล้วก็สีป่าป่าแป้ง2ตัว ท่านไหนอยากได้ลูกนกก็ ทักหนิงมาได้เลยนะคะ พร้อมส่ง ส่วนท่านไหนที่ชอบแบบตัวโตและขันแล้วก็คือ2ตัวนี้เลย มีคลิปเสียงให้ฟัง ชอบกุกต่ำๆ 1-2 กุก 2 กุกก็มีค่ะ เดี๋ยววันหลังหนิงมารีวิวให้ชม เห็นไหมคะ หนิงว่าเขาต้องรู้แน่ๆเลยว่า ตัวขวามือเมื่อกี้เป็นตัวเมีย ท่านไหนที่ พอจะมองออก ก็แนะนำหนิงด้วยนะคะว่า ตัวไหนคือผู้ตัวไหนคือเมีย หนิงก็ พิจารณาจากพฤติกรรมอะค่ะ แต่หนิงมองว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ ไปฟังคลิปเสียงขันโยนของทั้งสองตัวเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปแรก ชมตัวนี้ก่อน รู้สึกว่าคลิปนี้เขาจะขันโยนที่3กุก วันนี้ก็มารีวิวสีป่า2ตัวให้ชม ขอบพระคุณทุกการรับชมติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนกเขาใหญ่เสียงดีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ